สวัสดีครับเพื่อนๆ ครับวันนี้ผมพามา ชมต้นตะแบกหรือที่ ชาวบ้านเขาจะเรียกกันว่าตะแบกนา เหตุผลที่เรียกว่าตะแบกนาเนี่ยก็เพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยในประเทศไทยเราเนี่ยตะแบกเนี่ยมักจะขึ้นอยู่ตามหัวไร่ปลายนา แล้วก็ เขาก็เลยเรียกกันว่าตะแบกนา ต้นตะแบกเนี่ยจะเป็นไม้ เป็นต้นไม้ยืนต้น ขนาดกลางนะครับสูงก็เต็มที่อยู่ประมาณสิบห้าถึงไม่เกินสามสิบเมตรนะครับ แล้วก็ต้นตะแบกนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในต้นไม้ที่มีดอกสวยงามนะครับจะคล้ายๆกับพวก พวกอินทนิลพวกสลา อ่ามันจะมี คนที่แยกแยะไม่ออกเนี่ย ก็จะสับสนระหว่างตะแบกอินทนิลแล้วก็ต้นสลานะครับต้นตะอ่าเดี๋ยวผมพาดูใกล้ๆนะครับ ดอก ของตะแบกเนี่ยก็จะเป็น จะเป็นดอกเล็กๆอ่ามันจะมีความ เล็กกว่าพวก อ่าอินทนิลโอ้ถ้าเป็นพวกอินทนิลน้ำยิ่งเป็นอินทนิลน้ำนี่ดอกจะใหญ่มากเลยครับ อ่ะผมพาดูใกล้ๆดอกนี่ก็จะเป็นสีชมพูนะครับแล้วก็มีส่วนของเอ่อสีขาวแซมกัน โอ้ย เออลำต้นต้นที่ผมเจอมานี่อ่าที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับก็จะ ไม่ใหญ่มากนะครับ ผมคิดว่าน่าจะปลูกอยู่ประมาณ สามไม่สามถึงสี่ปี ไม่ ใช้เวลาไม่นานเลยครับก็จะได้ต้นโตต้นต้นนี้นี่ก็เป็นอบตแถวแถวบ้านผม น่าจะปลูกกันไว้ อ่าเป็นอีกหนึ่งต้นไม้น่าปลูกเพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไรนอกจาก ตะแบกเนี่ยนอกจากเป็นไม้ประดับแล้ว นะครับ ประดับบ้านสวยงามแบบนี้แล้วเนี่ย ยัง เนื้อไม้เนี่ยเราสามารถใช้ในงานก่อสร้างได้ด้วยนะครับ ใช้เพราะว่าตะแบกเนี่ยถือว่าเป็น เป็นไม้เนี่ยเนื้อค่อนข้างแข็งนะครับใช้ในงานก่อสร้างได้ดีเลยครับเป็น ก่อสร้างเป็นไม้รับน้ำหนักพวกทำ ทำไม้หน้าสามอะไรพวกเนี้ยทำโครงโครงหลังคาเนี่ยยังยังไหวเลยครับ เนี่ยลักษณะอันนี้ลักษณะดอกนะครับ อันนี้ลักษณะของใบ นี่จะเป็นลีลียาวๆแบบนี้ แล้วก็ ผมพาไปดูลำต้นตะแบก โอ้โหอันนี้คือสูงตะแบกต้นนี้นี่สูงกว่าผมไม่เท่าไหร่เอง นี่ลักษณะเนื้อตะแบก ไม้ตะแบกก็จะเป็น ประมาณนี้ย้อนแสงหน่อย นี่นะครับ ประมาณนี้เลย ก็จะเหมือนกับว่าเอ่ออีกอย่างหนึ่งนะครับเขาเอ่อบางที่เขาก็จะเรียกว่าต้นเปลือยก็มี เพราะว่าเนื้อไม้มันจะแบบเหมือนแบบไปเปลือย ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับสรรพคุณของเนื้อไม้เนี่ยเอ่อเปลือกเนี่ยใช้แก้ท้องเสียได้แล้วก็แก่นเนี่ย จะแก้เกี่ยวกับ ระบบทางเดินปัสสาวะราก แก้แผลในในปากและลำคอได้ด้วยนี่ นะครับ อ่าแล้วสรรพคุณทางยาอีกอย่างหนึ่งนี่ก็คือใบมันเนี่ย เป็นถ้ามันมียอดอ่อนนี่นะ ยอดอ่อนนี่ก็จะใช้ เอ่อยอดอ่อนเนี่ยเราก็จะสามารถรับรับประทานเป็นเป็นผักสดได้ เดี๋ยวตรงนี้ไม่มียอดอ่อน ถ่ายดูใกล้ๆครับเนี่ยครับยอดอ่อนของมันเนี่ยก็จะใช้รับประทานเป็นผักสดได้ หรือเอาไปต้มอ่าต้มและชง กินอ่าแก้พวกโรคเบาหวานแล้วก็ขับปัสสาวะครับ อ่าส่วนเมล็ดมันเมล็ดนะครับ อ่าผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นเมล็ด เอ๊ะเมล็ดน่าจะเป็นเมล็ดอ่อนนี่แหละครับ ที่ แก้เบาหวานแล้วก็โรคนอนไม่หลับได้ด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆนี่วันนี้ผมพามาชม ตะแบกนาที่ เอ่อเป็นไม้น่าปลูกนะครับ เราเอาไว้ประดับบ้านหรือว่า พอต้นมันโตเนี่ยเราก็ไม้พวกนี้มันก็ยังมีมูลค่าอยู่ อีกอย่างนะครับตะแบกนี่ก็เป็นหนึ่งในไม้ห้าสิบแปดชนิดนะครับที่ค้ำประกันเงินกู้ได้ด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆแล้วไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ โอ้ความรู้ดีๆแบบนี้เอาไว้เจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ